สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็จะมาลองเล่น meta เฟตูชิเน่กันอ่านี่ครับหนึ่งแท้งเฟตูชิเน่ทุกคนแม่ง meta โคตรเยอะซีซั่นเนี้ยแล้วเป็นทีม epic ด้วย น่าสนใจนะครับ นานๆจะมี epic หลุดมาใช่ไหมก็ถ้าดูจาก top เซิร์ฟในช่วงเนี้ยมันจะมีทีมตั้งรับหลายทีมมาก ไม่ว่าจะเป็นกรีนทีมูสนะครับอ่าคริมสันใช่ไหมหรือจะเป็นเฟตูชิเน่ว่าไปแต่เป็นว่าแม่งเยอะจริงเนี่ยไหนจะมีเยติมีสแนปดากอนด้วย เดี๋ยวเราไป test กันนะครับอ่ะผมอะเจอทีมนี้มาแล้วก็ไปลองหาข้อมูลมานะครับ การประยุกต์ใช้อาจจะแตกต่างจากคนอื่นบ้าง เดี๋ยวก็ไปลองดูข้อมูลกันดีกว่านะครับสำหรับเฟตูชิเน่เนี่ยเราจะใส่เป็นลดความเสียหายให้ได้มากที่สุดนะครับทางท็อปปิ้งแล้วก็บิสกิตเลย ผมใส่อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับ Shadow Milk นะครับเน้น cool time เร็วเร็ว แล้วก็เร็วนะครับทันใจมากแล้วก็บิสกิตเป็นเพิกเฉยนะครับ แล้วก็อย่าลืมลดความเสียหายนะ ส่วนโกชีสนะครับ จากที่ลองมาเนี่ยมันได้ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นโจมตีบิสกิตเป็นเพิกเฉย หรือว่าจะเป็นอ่าลดความเสียหายบิสกิตอ่าลดความเสียหายเช่นเดียวกันมันได้สองแบบเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูทั้งสองแบบนะครับ คือดีหมดขึ้นอยู่กับว่ามันจะทนได้หรือเปล่าแล้วจังหวะจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ Mystic รอบนี้จะเป็นพลังชีวิตนะครับ ทีมนี้ต้องใช้ Mystic เป็นท็อปปิ้งเซตนี้นะ แล้วก็บิสกิตนะครับเป็น cool time ออฟลองแล้วความเสียหายพลังชีวิตเนี่ยจากข้อมูลที่ได้คือควรจะเยอะโกชีตนะครับพลังชีวิตคือสูงๆไว้ก่อนเลยก็เลยใส่เนี่ยห้าแสนกว่านะครับโกชีตก็สี่แสนนิดๆอ่ะถือว่าพอได้แล้ว แล้วก็เจ้าอ่านักธนูนะครับเป็นโจมตีล้วนอัพลองก็ cool time ความเร็วแล้วก็ลดความเสียหายบิสกิตเป็นเพิกเฉยนะครับการใช้งานทีมนี้ส่วนใหญ่นะเขาจะไปตีทีม Snap Dragon กันเพราะว่าจะทน damage ได้ดีกว่า แล้วก็สามารถยื้อเกมในช่วงท้ายได้ดีกว่านะครับ สมบัติขวดทราย สมบัติซีลอนแล้วก็สมบัตินาฬิกานะครับ แล้วก็ buff ผู้นำคือหลายคนเนี่ยจะติด buff ผู้นำเป็นโกชิปแบบนี้ใช่ไหมแนะนำว่าไปถอนก่อนถอนออกนะครับ มันจะทำให้อ่าเราเล่นทีมนี้ได้ดีมากขึ้นเห็นไหมเพราะว่ามันจะไม่ได้เพิ่มพลังชีวิตโกชิตไงดังนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคเราจะตี Snap Dragon เป็นหลักแต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ เพราะบางคนก็มีสมบัติในการแก้นี่นะครับ ทีมประมาณนี้เลย ไอทีม meta ที่ตั้งรับกันให้พรึบเนี่ยแหละ มา ผมลองมานะรู้สึกว่าบิสกิตโจมตีเนี่ยจะได้ความแรงแต่การตายก็ยังมีปัญหาที่ว่าเป็นยังไงมันยังโดนแสนสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ได้สวนอยู่มิสิกผมอยากทำ cool time มากกว่านี้นะแต่ว่าบิสกิตที่เป็นพลังชีวิตอะของผมมันน้อยจริงๆนะครับโอ้แล้วเฟตูชิเน่คือมันเป็น meta ป่วนเว้ยมันน่ารำคาญนะมันไม่ยอมตาย <laughs> โคตรยื้อแล้วอ่าแกงเนี้ยมันแปรรูปได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเอากรีนทีมูดมาใส่แทนก็ได้หรือว่าจะเป็นคริมสันก็ได้เหมือนกันนะครับใส่ของคล้ายๆกันแบบนี้เลยแค่ว่าเปลี่ยนตัวหน้านะดังนั้น meta หนึ่งแทงเนี่ยใช้งานค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะมาดูกันนี่เหมือนเดิมเลยก็เพิ่งจะมีเวลาตายขนาดปล่อยไป โอ้โหประมาณกี่วันวะน่าจะ สี่ห้า วันผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะ ร่วงจาก top ห้าร้อยลงมา สามพัน ก็ถือว่ายังโอเคไม่ได้หลุดไป top หมื่นอ่าเป็นไงครับทุกคนแต่ว่าเฟตูชิเน่ก็ยังมีความเปราะความบางอยู่ประมาณหนึ่งนะอ๋อ ปิดเกมไปแล้วนะครับปิดเกมไปแล้วเหลือ Shadow Milk โอ้โกชิเราไปก่อนแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าสมบัติสมบัติเขาทำงานไปแล้วใช่ไหมอ่าเราสวนครับปึ๊บปึ๊บปิด job หวานเจี๊ยบบอกเลยเจอสแนปดราก้อนหวานเจี๊ยบนะครับ meta ที่ตีได้ง่ายเพราะมันเจอเยอะสุดเออใช้ว่าเจอเยอะสุดแล้วมันก็อาจจัดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคผมไล่แบบเปิดท็อปปิ้งเปิดของดองมาเพียบเลยอ่ะ <laughs> ขึ้นไปแกนหนึ่งแล้วอ่ะโอเคแต่ว่าคนนี้เขามีสมบัติในการแก้ไงเหมือนเอามาแก้กันนะทางที่ดีนะผมแนะนำตีไอ meta ที่เราตีเนี่ยน่าจะโอเคกว่าอ่ะเดี๋ยวลองตีคนนี้ดูแล้วกันมีโอกาสเป็นทีมเดียวกันนะแต่ว่าเขาจัดมาแก้ทางเราหรือเปล่านะอาจจะเป็นคิมสันดูจากค่าพลังสามแปดสี่สอง อาจจะเป็นคิมสันได้นะอืมไม่แน่ใจไม่แน่ใจ อ่าไม่สิเป็น Burning Spice นะครับโอ้โห มีคนใช้แบบนี้ไอ้ทีมนี้ก็เป็น meta เหมือนกันนี่ว่าเราก็ลืมไปเลยโหทีนี้เราโดนเลยว่ะยื้อเกมลำบากมากครับโกชิโดนเก็บต้นเกมนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าตีตีไอ meta standard ที่เราเนี่ยอ่าเจอบ่อยที่สุดดีกว่าหนึ่งแท้งคือมันมีทีมอื่นแก้เพียบเลยนะครับ แต่ก็น่าจะได้สวนแต่ว่าโกชิเราไปแล้วแล้วก็อ่า Shadow Milk เราไปไวด้วยนะตาเนี้ยอือหืออือหืออ้าวยื้อ <laughs> หวานเจี๊ยบดีครับ หวานเจี๊ยบดีครับขึ้นมา สามพัน แล้วเห็นไหมว่าตายค่อนข้างจะง่ายนะเอาละก็ยังพอสู้ได้แหละแต่พอมีสมบัติไอ เบอร์รี่เปี่ยมแรงปรารถนาเนี่ยนักธนูเรามักจะค่อนข้างเสียเปรียบเพราะโดนลบล้าง buff นะครับ อ่าแล้วทีนี้คือ นักธนูขาดแค่ประมาณเศษเดียวจับดาวหรือเปล่าวะเออคุ้นๆเหมือนแค่เศษเดียวอ่านี่ไงสองเศษแล้วดู Shadow Milk ครับเศษเดียวเจ็บใจมาก <laughs> โคตรเจ็บใจอ่ะมาตี meta ที่เป็น Snapdragon กันนะครับโอ้โหอันนี้แกลนไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขามีสมบัติในการถอนพิษนะครับเออเพิ่งเคยเจอว่ะลองดูลองดูโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงเพราะเขาเป็นแกนไงแต่ทีมเขาเนี่ยถ้าไม่ได้วัดที่สมบัตินะเราน่าจะชนะทางโอ้ยโกชินนั่งล้อเฉยว้ายแตกแล้วว่ะเสียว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  เริ่มเจอตึงครับโอ้โหนั่นไงสมบัติเหมือนจะเอามาล้าง buff ได้ด้วยแล้วก็ยื้อเกมได้นะครับรอบนี้ไปไวโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงมากนะครับอืมดังนั้นสมบัติก็ต้องดูแหละแต่ถ้าเป็น Snapdragon ผมคิดว่าน่าจะพอสู้ได้เบื้องต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวดูคนนี้ว่าเราแพ้ที่จังหวะไหนนะครับ เนี่ยคิดว่าแพ้ที่สมบัติและหนึ่งและตัวเขาก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรแต่ว่าดาวตันนะครับโกชิตกับอเวกเนี่ยค่อนข้างตันโอ้โหถือว่าใช้ได้ครับของแน่นจัดสมกับเป็น top สองร้อยเซิร์ฟเพียวมา เออลองดู Snap Mystic กันนะครับว่าจะรอดไหม สามพันห้าร้อย เหรออ่ะลองดู meta นี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อ่า อาจจะไม่ได้มีตัวนักธนูไม่ได้มีตัวตึงๆนะครับเอ้ยแม่งสู้ได้เหมือนกันนะกระแทกเรานะครับกระแทกเราแต่ว่าเฟตูชิเน่แม่งป่วนป่วนยื้อเกมแล้วมันเป็น buff ธาตุดินนะครับ combo กับโกชิตได้ค่อนข้างจะดีอ่านี่ก็จะเป็นสไตล์ของโกชิสที่เป็นท็อปปิ้งโจมตีนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูทีมแก้แค้นดีกว่าผมปล่อยไปนานมากมันน่าจะเดาทีมได้ง่ายกว่านะครับมา ไปกันยาวๆนี่คือใครมีท็อปปิ้งประมาณไหนลองปรับลองจูนให้นะครับ ขอแค่แบบให้ตัวละครมันยืนได้เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะน่าจะมีผลอย่างตาในโกชิตายไวเดี๋ยวตาหน้าเราจะลองปรับเป็นลดความเสียหายกันอืมโกชิตายไวแต่ว่าโอกาสก็น่าจะยังได้ฟื้นได้ดึงเกมอยู่สักประมาณหนึ่งนะเนี่ยเอาละครับเฟตูชิเน่ยังยื้ออยู่ปันป่วนปันป่วนเอาละครับ เอาละครับปิดเกมไหมแม่งไม่ปิดงานเข้า <laughs> งานเข้าแต่ว่ายังสวนได้อยู่บอกแล้วว่ามันเอามาแก้ snap นะครับ meta ถล่มกันคือซีซั่นเนี้ยที่มันน่าเล่นเพราะมันไม่ได้จำเจนะเว้ยถึงบิสอ่ากับอเวกจะเยอะแต่ว่าความมันก็คือมันเปลี่ยนแปลงได้หลากหลายนะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า เซตลดความเสียหายเนี่ยโกชิลดความเสียหายนะหลายคนน่าสนใจใช่ไหมก็อยากจะรู้กันว่าเออมันจะได้เปล่าลดความเสียหายแปดสิบเก้านะครับแม่งโคตรพ่อโคตรแม่โคตรอึดมาดูกันว่ามันจะดีกว่าอ่าเป็นโจมตีเพิกเฉยหรือเปล่านะครับ ห้าร้อยโคตรตึงปุ๊บอ่ารอบนี้ไม่มีตัวตายนะแต่ว่ามิสติกจะพึ่งไปลูกมิสติกไปแล้วไปโอ้นักกระดูผมไปไวเกินเจอห้าร้อยมันโคตรตึงอ่ะโอชิตโอ้โหจะขาด damage นะอืมรู้สึก damage แทนที่จะปิดเขาได้ช่วงต้นเกมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยในบางจังหวะเหมือนกันนะครับ อ๋อตอนนี้แข็งจริงคนนี้แบบแข็งใช้ได้โอ้ครูทามไม่ทันว่ะโอ้นิดเดียวนิดเดียวถ้าเมื่อกี้ครูทามทันโอ้โหเมื่อกี้แบบทุกคนเห็นไหมจังหวะครูทามมันปริ่มอ่ะมันมันเกือบจะออกแล้วนะครับแต่ว่าคนนี้แม่งของจริงนะ อืมพอใส่แล้วความเสียหายในการยืนของโกชิตดีขึ้นนะครับอาจจะอาจจะเสี่ยงตายเหมือนเดิมแต่ผมรู้สึกว่ามันยืนได้ดีขึ้นแต่ปริมาณ damage คือแบบมันมันด้อยกว่าจริงๆอ่ะต้องยอมรับคือได้อย่างเสียอย่างเอ้ยอันนี้เป็นเฟอร์เรสคิมสดแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมปิดตัวหลังนะครับอ่ะลองดูอีกทีถ้ามันไม่ work เนี่ยเราก็ค่อยปรับไปใช้เป็นโจมตีเพิกเฉยแต่คุณต้องอึดประมาณหนึ่งนะอืมเนี่ยอ่ะยังไม่ตายใช่ไหมโอเคตายมันก็ตายเร็วเหมือนเดิมอะ <laughs> เออตอนลองผมก็สังเกตเพราะอาจจะลองใน rank ประมาณเท่าไหร่วะสี่พันนิดๆปะมันก็เลยอ่าไม่ได้เห็นความแตกต่างมากกับ rank ที่มันสูงขึ้นแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ยื้อเกมได้ยื้อเกมได้ประมาณหนึ่ง เอ้ยตายดิตายดิมันไม่ตายวะเฮ้ยงานเข้าแบบนี้งานเข้าผมครับ ก็ดึงเกมได้ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะดังนั้นผมคิดว่าถ้าคุณจะใส่เป็นโจมตีเพิ่มหรือเป็นลดความเสียหายลดความเสียหายเนี่ยก็อาจจะได้ทั้งคู่ไม่ได้มีถูกมีผิดนะครับอันนี้ก็ลินทีมูสเหรอ อืมลองไหมทุกคนตีทีมเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันที่ตัวนะเอ้ยผมอยากลองอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแพ้จะชนะยังไงนะครับแต่น่าน่าลองเพราะไม่เคยตีทีมเดียวกันเลยกรีนทีมูสพวกนี้สามารถใช้ทีมอื่นแก้ทางได้เพียบเลยนะครับทีมแก้กันไปกันมาเยอะโอ้แต่พอเจอทีมสไตล์เดียวกันเนี่ยโกชิรู้สึกว่าพอเป็นเซตเนี้ยยืนได้อึดมากๆนะครับโอ้โหนั่นไงตัวหน้าตายอย่างไวเลยดังนั้นนะครับคิดว่า สู้ได้เฉย <laughs> คิดว่าสู้ได้นะเอออาจจะตีทีมเดียวกันได้นะแต่ว่าจังหวะเนี่ยเนี่ยไว้กันที่ไอ้นี่ครับ ไปซะมึงอะไปซะไป <laughs> เฮ้ยสู้ได้เฉยเลยเพิ่งจะเคย ลองเล่นเหมือนกันครับแต่ว่ากรีนทีมูสมันดาวน้อยไง ก็คือจากข้อมูลน่ะกรีนทีมูสคิมสันนะครับสามารถปรับตัวหน้าได้ตามดาวที่เรามีเลยตัวไหนดาวเยอะนะครับคุณก็สามารถปรับได้อ่านแล้วลองดูคนนี้ก็น่าจะเป็นกรีนทีมูสนะครับเพราะว่าเขาเอามาตีเรานะนั่นไง และกรีนทีมูสส่วนใหญ่คนจะข้ามเพราะว่าตู้ในช่วงนั้นอ่ะแป๊บหนึ่งนะตู้ในช่วงนั้นคนน่ะจะยังดาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ของเขากี่ดาวเอ่ยสองดาวนะครับอ่ะสองดาวนะดูว่าเราจะได้เปรียบกว่าไหมเปตูชิเน่เนี่ยมันเป็นเป็นปีแล้วแต่ว่ากรีนทีมูสมันเพิ่งจะไม่กี่เดือนเองใช่ไหมดังนั้นปัญหาเลยก็คือพอหมดตู้ไปแล้วแม่งมาเป็น meta เนี้ยคนไม่ได้สุ่มดาวก็จะเดือดร้อนนะครับอย่างผมอะไม่มีดาวกรีนทีมูสเลย เอ้ยสู้ได้เฉยเลยว่ะ <laughs> งั้นก็เก็บได้สอง meta ดิหวานเจี๊ยบเก็บสแนปเก็บกรีนทีมูสได้นะครับจากข้อมูลในตอนนี้นะเราทดลองจริงนะแต่ว่าเหมือนพอใส่แล้วพอใส่นี่เก็บหนึ่งแทงกรีนทีมูสได้ดีกว่าอ่ะอันนี้เป็นคิมสันนะครับน่าจะคิมสันนะเขามาตีเราสี่ล้านใช่ไหมโอเคลองดูคิมสันกัน โอ้มาครับอุ้ยแต่ว่าตัวฮิวแม่งเป็น mythic ผมโดนเล่นหรือเปล่าตัวฮิวก็เป็น mythic นะครับ ไม่ใช่สแนปนะมา โกชิตไปเร็วเกิน ไปไม่เกรงใจท็อปปิ้งเขาเสียหายแปดสิบแปดเลย <laughs> หาออกมาตั้งแต่โอไปคู่ด้วยนะแม่งไปคู่นะครับแต่ว่าคิมสันมันอึดจริงออกก่อนนะครับออกก่อนได้เปรียบไหมแม่งไปหมดแล้วครับทีมเราตายเรียบนะครับเจอคิมสันเล่นงานอ้าวปุ๊บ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 ปรับ damage พอดีออก skill ไม่ทันนะครับแต่ว่าได้สวนวัดกันที่สมบัติและการออก skill ในรอบนี้เราออกก่อนแต่ว่าเป็นยังไงโอ้โหแม่งมันได้ชนะนะครับ <laughs> อุ้ยลุ้นกันมันเลยว่ะ ก็คือมีเสียวอะครับ เจอคิมสันมีเสียว อ่า น่าจะเป็นจังหวะชาโดมิวเขาตายก่อน ตอนแรกคิดว่าไปแล้วแน่นอนว่าตัวแบบไปหลายตัว อันนี้น่าจะเป็นเฟตูชิเน่นะครับ ลองไหมน่าจะเป็นทีมเดียวกันสามล้านหนึ่งอ่า อ๋อพอใส่เฟตูชิเน่นี่แต้ม อ่าไม่ใช่แต้มพลังเหมือนจะไม่ได้สูงมากนะครับ อ้าวคิมสันเว้ย โอ้โห เมื่อกี้คิมสันสี่ล้านแสดงว่าน่าจะเกี่ยวกับไส้ใน ผมเดานะ การที่พลังของทีมหนึ่งแท้งมันเยอะเนี่ยน่าจะเป็นโกชิสที่เป็นโจมตีมากกว่าและความเสียหายนะครับ แต่ว่าเออโกชิสยืนได้นานขึ้นจริงนะ อืมเนี่ยโกชิสยืนได้นานขึ้นก็ได้เปรียบครับ เออ ถ้าเป็นพอเป็นแก๊ง อ่าแก๊งเนี้ยแล้วตีทีมหนึ่งแท้งด้วยกันรู้สึกพอใส่โกชิสแล้วความเสียหายนี่แม่งเออ ยืนได้ดีกว่าเขานะทั้งทีมเลย ดังนั้น ผมคิดว่าสู้ได้หมดนะครับลดความเสียหายหรือว่าโจมตีได้หมดขึ้นอยู่กับว่าทีมที่เราจะตีเนี่ยเป็นสไตล์ไหน ถ้าเป็น snap ผมว่าไปใช้เซตหลักก็น่าจะมันกว่าอ่ะลองดูใหม่นะครับ อันนี้ดูจากทีมหมอ โอ้ยกดผิด น่าจะเป็นคิมสันนะครับสาม สามแปดอันนี้เป็นสามสี่โอ้โหเขา เขาหลอกเราอะเออไม่รู้ว่าเขาหลอกเราหรือเปล่าน่าจะหลอกไส้ในนั่นไงน่าจะเป็นโกชิตแล้วก็ใส่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพลังค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย อ่ะ ดูต้นเกมนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันมากอ้าวโอเคครับแต่ว่าตัว ตัวเราเนี่ยเหมือนจะโดนหนักกว่าในช่วงต้นเกมนะเฟตูชินโอ้ยมิสติกไม่ทันออก skill อ่ะ อย่างที่บอกว่ามิสติกเนี่ยถ้าใครเพิ่ม cool time ได้จะดีมากนะแต่ว่าของผมอะ cool time อย่างที่บอกว่าท็อปปิ้งอ่าพลังชีวิตเนี่ยไม่ค่อยได้ทำนะครับแล้วออฟลอง cool time มันก็ไม่ค่อยมีไงเพิ่งจะตีบวกเมื่อวานเองแล้วเพิ่งจะมาลองเซตทีมเนี่ยอ่ะไปซะไป ก็ได้เปรียบได้เปรียบแหละแต่ถ้ามิสติกทำ cool time ได้มากกว่านี้มันน่าจะ work กว่าเพราะว่าตอนนี้ cool time มิสติกน่าจะอยู่ที่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆอ่ะคุณสามารถทำออฟลองของท็อปปิ้งนะได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลย แปดจุดกว่าๆได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่ามันต้องคนที่มีท็อปปิ้งเยอะๆไงเราอ่ะผมผมพูดตรงๆผมย่อยบิสกิตพลังชีวิตทิ้งไปเยอะมาก <laughs> เพราะว่าแบบยังไงอะสมัยก่อนมันไม่ค่อยได้ใช้ไงพอมา patch เนี้ยมันก็เลยขาดไงอืมไม่คิดว่ามันจะได้ใช้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บใหม่อ่ะโกชิตรอดนะครับเออพอเจอหนึ่งแท้งด้วยกันแล้วเป็นโกชิตต้องสายเนี่ยยืนได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าเป็น Snap Dragon Meta อ่า Dark Awake นะครับกับเบิร์นสปายเนี่ยรู้สึกว่าใส่เป็น damage หนักๆน่าจะยืนได้โอเคเหมือนกันนะอ่ะเอาไงเอ้ยตานี้ปิ่มมากอ่ะเฟตูยื้อก่อนโอ้ยตานี้ไม่น่ารอดนะครับดูจากทีมเราไปไวแล้วแม่งอึดจังวะโอ้ยเขาไปแล้วนะครับสมบัติเรายังมีสมบัติเรายังมีเอาบุ้ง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 ไปไป ทีมแม่งดีว่ะ โอ้ยื้อโคตรมันนะครับ ดังนั้นตีได้นะ อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังว่าตียังไง เดี๋ยวขอสักตาหนึ่งอ่ะเนี่ยถ้าเป็นสไตล์นี้นะครับ สไตล์เนี้ยผมว่าโกชิตโจมตี ตีดีกว่า แต่เราจะลองไปลดความเสียหายดูว่าเออมัน work ไหมถ้าแพ้เนี่ยน่าจะน่าจะเห็นชัดเจนมากขึ้น แต่จริงๆน่าจะตีได้ทั้งหมดแหละ แต่ถ้าเอาชัวร์นะครับ เอาแบบที่ผมเนี่ย confirm ไปเมื่อกี้ดีกว่า โอ้โห mythic ไปโคตรไวเลยตอนนี้นะครับ นี่พอเป็น snap มันใส่ลูกความเสียหายมา ก็จะเนี่ย อ่ะแน่นอนและค่อนข้างชัดแล้วนะครับ อืมค่อนข้างจะเด่นชัดแล้ว โอเค ตานี้ไม่น่ารอดนะครับอ่ะสรุปกันเลยจากความรู้สึกของผมเองนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดหรือเปล่า เราลองจริงให้ดู คือถ้าเป็นหนึ่งแท้งสไตล์เนี้ยไอ้ที่ว่าเป็นทีมเดียวกัน ปิดตัวหน้ามี mythic นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกรีนทีมูสคิมสัน หรือว่าจะเป็นเฟตูชิเน่เหมือนกันเนี่ย เราตีแทบจะไม่แพ้เลยใช่ไหม เราแทบจะไม่แพ้เลยใช่ไหมครับ แต่การใช้เทคนิคไปตีที่เราชนะบ่อยเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราใส่เป็นโกชิตแล้วความเสียหายแบบนี้มัน work กว่ามากๆเลย เพราะเราได้การยื้อเกมแล้วโกชิตไม่ค่อยตายนะโอกาสเนี่ยแพ้น้อย ส่วนทีมที่เป็น Snapdragon แบบนี้ที่เขามาตีเราแบบนี้ผมรู้สึกว่าใส่โกชิตที่เป็นโจมตีแล้วก็เพิกเฉยแบบนี้จะค่อนข้างปิดเกมได้ไวกว่า แล้วก็ดึงเกมได้ดีกว่านะครับนี่จากความรู้สึกนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดยังไงนะครับ ก็ลองไปปรับดู แต่ทีมดีจริงโอกาสชนะสูงมากนะครับนี่ขนาดเป็นเซิร์ฟ pure ถือว่าตายยากมากนะ เพราะว่าเหลือเวลาแค่ไม่กี่วันนะครับ ดังนั้น ไปไปลอง วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย